ไปดูอะไร
อยากได้ภาพมองกล้อง
ได้โปรดเถิดลูก
แค่ดูสีอะ
ได้โปรดเถิดลูก
จะ 45แล้ว5 นาทีแล้วกัน
ได้โปรดมองกล้องหน่อย
จะ5 ทุ่ม 45
แต่เที่ยงคืนแล้ว
ขอภาพมองกล้องหน่อยได้ไหมคะ
จน
อารมณ์ดีเด็กๆอารมณ์ดี
ตอนนี้มาที่ตรงที่มองกล้องแล้วหลังวิ่ง คนมาใจหลังเป็น เขาวิ่งผ่านกล้องไงวิ่งไปวิ่งมาวิ่งผ่านกล้อง พี่เนทเดินมาชิวๆใช่ไหมแต่นี่
เอาก็ต้องมาตั้งกล้องก่อนไง
ไม่เป็นแบบบอดี้การ์ด
ตั้งกล้องไม่อะไรไอ้วิ่งผ่านกล้อง
วิ่งผ่านไปผ่านมานี่แหละ สนุกกันเลย
หลับตาเลยด้วย
หลับเยอะ
โอ้ย เจอใบหาวแล้ว
อยากรู้มุมนี้เป็นไงอ่ะ
เมา
มุมเหนือไงพี่หลัง
ร้องเพลงนะร้องไปร้องมาน้ำลาย ทีแรกมันเม็ดเดียวนะ
อยู่ตอนไหน
เกินที่มหิดล
มันนั่งแล้วมัน
เอาเสร็จแล้วปะไม่
เฮ้ยเป็นเรื่องปกติน้ำลายฟู่
สามหาว
ไม่แต่นี่มันมากองใหญ่นะ
สารยาเมื่อวานนี้ยิ่งกว่าน้ำมนต์
ไม่ไงช่องฟันไง
ฟันก็เต็มอยู่นะ
เป็นอย่างนี้ไง ถ้าฟันตรงเนี้ยน้ำลายไม่สามารถผ่าน
แม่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  ไม่เลยวันนี้
ฟันเข้าแล้วจากขอโทษ
โอ้ย
เทียบกันเลยเหม่ง
ใครบอกว่า
ถามทุกคน
เข้าแล้วไม่ได้ไม่เข้า
ยังถามอย่างนี้เขาก็ต้องตอบว่าเข้าแล้ว
ไม่เหม่งมีแต่คนว่าเข้าแล้วเว้ยเอาหันข้างแล้วยิ้มพร้อมๆกัน
ยืนข้างยืนข้าง
พี่ได้
ใบได้เปรียบเพราะฟันล่าง
ตอนเนี้ย
ไม่ใบได้
อ้างอย่างนี้ทั้งชีวิตก็
เอาลองทำดูลองทำดูอย่าแน่จริงอย่าเอาฟันล่าง แน่จริงอย่าเอาฟันล่างอย่างนี้ดิ ฟันปากฟันเขาพอดีปากเว้ย
ดีเลยวะ
อย่ายิ้มเลย น่ะ
ได้ยินไหม
พอกันไหม
เหม่งเยอะกว่า
ก็พอกันแล้ววะ
เหม่งเยอะกว่า
แต่เป็นอะไรที่เหมือนกันนะขาก็เหมือนกันฟันก็เหมือนกัน
ไม่ต้นทุนเน็ตดีกว่าเพราะเน็ตล้อมเหล็กมันตั้งแต่อยู่ในบ้าน
เออ
ใบแค่
ใบล้อม
ใบแค่
นะ
ใบล้อมก่อนเดี๋ยวใบเอาออก
ใบออกก่อนใบจาก ใบล้มแล้ว
เริ่มใหม่
มั่ว
ใบเริ่มใหม่
เออแต่จริง
เองมันแพง
เฮียกับแต่
นกเดี๋ยวนกก็ตื่นหรอก
ตอนนี้ก็แล้ว
ถ้านกตื่นมาพี่ก็ไม่อยู่
เอาเล่นอีกอ่ะ
เด็กน้อย
เป่าพี่เลยไหม
พรุ่งนี้ไปไหนก็แล้วแต่ดวง
อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยไปรู้จักไหมหรอ
ได้
เก็บแล้ว
Royal Premier Sanino
แต่สีนี้สวยจริง
ผมยืนมุมนี้ได้
โอ๊ยเมื่อย
โอ้ยเมื่อยจริง
ขอเต็มตัว ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา ถอยมาจะได้เต็มตัวถอยออกมา
เอาเป็นนายแบบสายตูด
ขอเต็มตัว
ไว้ไหล่ก่อน
เออใช่ไบร์ทพี่น้อยบอกว่าไม่ได้ไบร์ทเต็มตัวเลยวันเนี้ย
ไม่ยืนเต็มตัวให้พี่น้อย
ไม่ยืนดิ
ไปยืนยัง ไปยืนนะ
ยืนดิ
สภาพบ้านอะไรกลัวไม่ง่วง
น้องยืนตัวตรงๆแผ่หลังกล้อง
เฮ้ยถ่ายยังไงก็ขาสั้นไปนิดก็เอาอย่างนี้